สวัสดีค่ะพี่น้องคนไทยขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ดิฉันได้กลับมาอัดวิดีโออีกครั้งหนึ่ง นะคะเพราะว่าห่างหายไปมากกว่าหกเดือน ว่าช่วงที่ผ่านมานี่มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ยุ่งมาก ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำดิฉันให้สามารถผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมาย และดิฉันสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยการทรงนำขององค์พระเยซูคริสต์ ทำให้ดิฉันมีความเชื่อที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นและมีความมั่นใจในการที่จะรับใช้พระองค์ และตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อความหวังและความรักขอบคุณ ที่ ความรักของพระเยซูคริสต์เป็นรักแท้แล้วก็เติมเต็มดิฉันทำให้ดิฉัน ได้ มีความ รัก ที่แท้จริงในชีวิตแล้วก็สามารถรักคนอื่นได้ มี ความ ชื่นชมยินดี ในสิ่งต่างๆที่ เข้ามาในชีวิตถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรค แต่สันติสุขและความชื่นชมยินดี พระองค์ก็ได้เติมเต็มให้กับดิฉัน ในเวลาเดียวกัน และดิฉันสามารถกลับมาใช้ชีวิตและกลับมารับใช้พระเจ้าได้เหมือนเดิมและดีกว่าเดิม ในช่วงปีที่แล้ว เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่ดิฉันนมัสการพระเจ้าอยู่ ดิฉันก็ได้เห็นนิมิต และดิฉันก็อยู่ในวิญญาณ ขณะที่อยู่ในวิญญาณพระองค์ก็ได้มอบหมาย พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มอบหมาย นิมิตใหม่ให้กับดิฉัน พระองค์บอกให้ดิฉันเปลี่ยนชื่อพันธกิจจาก พันธกิจพันธสัญญาของพระเจ้า เปลี่ยนเป็น พันธกิจแห่งการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ รัฐนิวเม็กซิโกเพราะว่าดิฉันอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ดิฉันก็ รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ ตัวสั่น ในขณะที่อยู่ในวิญญาณ และดิฉันได้พูดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าโอเค ดิฉันจะยอม และเชื่อฟัง และถ่อมใจที่จะรับ นิมิตใหม่รับมอบหมายงานใหม่ที่พระองค์ให้กับดิฉัน นิมิตที่พระองค์ให้ ดิฉันได้เห็นภาพของ โลโก้ใหม่ด้วยโลโก้ใหม่จะเกี่ยวกับ วิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อสิบห้า ซึ่งจะพูดถึงพระเยซู เก็บเกี่ยว จิตวิญญาณในวันสุดท้าย ในข้อพระคัมภีร์นี้ได้กล่าวว่า และมีทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกมาจากพระวิหาร ร้องทูลพระองค์ผู้ประทับอยู่บนเมฆนั้นด้วยเสียงดังว่า จงใช้เคียวของพระองค์เก็บเกี่ยวเถิด เพราะถึงเวลาแล้ว เพราะว่าผลที่ต้องเก็บเกี่ยวบนแผ่นดินโลกนั้นสุกงอมแล้ว การพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ให้ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ แล้วดิฉันก็ได้เขียน ได้เขียนได้วาดภาพโลโก้ขึ้นมา ตาม ที่พระคัมภีร์ระบุ พูดถึงการเก็บเกี่ยวแล้วเคียวรูปเคียว แล้วก็ดิฉันได้ โพสต์ YouTube ช่องใหม่ ชื่อว่า Great Harvest Ministry เอ็น เอ็ม กับ New Logo อันนี้ แล้วก็ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้ดิฉันเห็นนิมิต อีกใน ปีนี้ นะคะว่า ดิฉันกำลังสอน สอนอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่ที่หนึ่ง ซึ่งสิ่งที่ดิฉันกำลังสอนอยู่ คือสอนวิวรณ์ พระเจ้าบอกให้ดิฉันสอนวิวรณ์ และดิฉันก็ กำลังจัดเตรียมบทเรียน แล้วก็ ถ้ามาดิฉันมีเวลาดิฉันก็จะโพสต์ลง ใน YouTube ช่องใหม่ แต่ว่า YouTube ช่องนี้ Prophet Jume ก็ยังจะทำอยู่ แล้วก็ยังอัปเดตเกี่ยวกับ คำพยานเกี่ยวกับ แบ่งปันเรื่องนิมิตกับความฝัน แล้วก็คำเผยพระวจนะ แล้วก็ฝาก พี่น้องที่รับฟังวิดีโออยู่ตอนนี้ ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเร้าใจให้พี่น้องได้ติดตาม ช่อง YouTube นี้ ก็ ขอให้ติดตาม ช่อง YouTube ใหม่ด้วย ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับการสอนวิวรณ์ทั้งเล่ม โดยที่ไม่เว้นแม้แต่ข้อพระคัมภีร์ข้อเดียว สอนทุกข้ออย่างละเอียด และ ดิฉันเชื่อว่าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำดิฉัน สอนและมีความเข้าใจ โดย การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งไม่ใช่ มาจาก ความสามารถหรือไม่ได้มาจากความรู้ของตัวดิฉันเอง แต่ความรู้ที่พระองค์ให้ดิฉันสอนจะมาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น โปรดติดตามนะคะว่า ดิฉันจะ โพสต์ new video ใหม่เร็วๆนี้เกี่ยวกับการสอนวิวรณ์ในช่อง YouTube ใหม่ ขอพี่น้องอ่า อธิษฐานเผื่อแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ